สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของราศีธนูนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 เกริ่นเรียบร้อยงานเลยนะคะ ในเดือนนี้งานของคุณ เป็นไปได้ด้วยดี มันไม่ใช่โชคช่วยนะคะมาจากฝีมือน้ำพักน้ำแรง นะคะ การเคร่งครัดในกฎระเบียบข้อบังคับในที่ทำงานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ มันมีอะไรบ้างก็ทำตามนั้นมันต้องมีเพิ่มแน่สมัยนี้การทำงานน่ะ แค่เรื่องโควิดก็เยอะแล้วเนาะ เรื่องปัจจุบันอีกเข้าห้องน้ำบ่อยก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น การติดต่อการสื่อสารการเจรจาก็จะดีเยี่ยมเช่นกันค่ะ ต้อง อาศัยมัธรสวาจาหน่อยบุคลิกท่าทางหน่อยที่ดีหน่อย บุคลิกท่าทางที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มุ่งมั่นด้วย การดูแลตัวเองเวลาไปทำงานก็เช่นกันต้องดูดีไว้ก่อน นะคะต้องดูดีไว้ก่อน คือตรงนี้มันมีเรื่องคนหงุดหงิดด้วย แต่ก็ไม่มากหรอก ไม่มาก เพราะตัวคนเองก็เหมือนจะพึงพอใจอยู่ในเดือนนี้ในเรื่องการเรื่องงานที่ทำอยู่ ทุกสาขาอาชีพนะคะ มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกแทรกเข้ามาในงานอีกเราก็ต้องทำเพิ่มไปอีก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฮเทค หรือกฎระเบียบต่างๆทำไปค่ะ ทำไม่เป็นศึกษาเพิ่ม ด่วนๆต้องทำอะไรที่มันสลับซับซ้อนที่มันมากกว่าเดิม จากงานเดิมได้ด้วย นะคะ ทำไม่ได้ทำไงปรึกษาเด็กเหรอไม่ต้องปรึกษาเด็กค่ะเรียนค่ะไปเรียนเพิ่ม คอร์สออนไลน์ก็มี นะคะ อย่าละเลยสิ่งใหม่นะคะห้าม ตีผ่านไม่ได้เลยต้อง ทำให้ได้อะ บางคนบางท่านทำมาตั้งนานแล้ว แต่พอมีอะไรใหม่ๆเข้ามาปุ๊บเริ่มมึนเริ่มไม่ได้ เราจะถูกปรับออกเราจะถูกเขี่ยออก เด็กใหม่ๆจะเข้ามาทำแทนเรา นะคะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็น ทุกสาขาอาชีพ ชาวราศีธนูนะคะ ความจริงมันต้องเริ่มแต่ปีที่แล้วละ ปีที่แล้วมันก็มีอันสะดุดบ้างเดินบ้างสะดุดบ้างเดินบ้างตามสภาพ แต่ปีนี้มันควรจะได้แล้ว นะ <laughs> เป็นไปได้หางาน support เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อ ปีที่แล้วหลายดวงมากเลยค่ะ บอกให้ไป ทำงานอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้เป็นอาชีพเสริมนะ ก็เหมือนกัน นะคะ เตรียมไว้บ้างก็ดีเหมือนกัน นะคะ สรุปการงานในเดือนนี้โอเคดีค่ะ คุณสามารถ ทำได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าคุณก็แล้วกัน ต่อไป เรื่องการเงิน ในเดือนนี้การเงินของคุณค่อนข้างจะโอเคมากๆ คุณค่อนข้างจะพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง มาจากน้ำพักน้ำแรงค่ะที่ทำอยู่ นะ เป็นที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง ก็ มันเหมือนมันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะค่ะ มันไม่มีอะไรที่ ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด แต่เรื่องหงุดหงิดมันมีอีกเรื่องนึง <laughs> คือเรื่องตอนที่เราทำงาน นิดๆหน่อยๆเอง ไม่มาก นะคะ มีเกณฑ์การใช้จ่ายอย่างอื่นไม่มีนะคะ มีแน่เกี่ยวกับเรื่องงาน อาจจะเป็นพวกแล็ปท็อป หรือโต๊ะ เก้าอี้ที่นั่งทำงานในบ้าน มีค่ะ มีจ่าย แต่คุณมีปัญญาจะจ่ายอยู่แล้ว ในเดือนนี้นะ รายได้คุณมีงามอยู่เลย ไพ่เงินคุณขึ้นมา3ใบนะคะ 1 2 3 ไพ่เงินคุณขึ้นมา3ใบ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณในเดือนนี้ โอเค ดีเยี่ยมผ่าน นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ ดูดีมากเลยค่ะ สุขภาพเดือนนี้แข็งแรงดีค่ะ แต่อาจจะเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ ใน สตรีบางท่านก็อาจจะปวดประจำเดือน ซึ่งเอาเข้ามากระทบเรื่องงานพอสมควร นะ บางท่านที่ต้องทำงานแบบขับรถอะค่ะ นะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม <laughs> กินยาก็ได้ ยาดมก็มีนะคะ ถ้าไม่ไหวก็พัก นะ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องวิถีใหม่ New Normal คุณรู้แล้วนะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในยุคนี้สมัยนี้ เป็นกันหมดละทุกคนน่าจะ ตระหนักแล้วก็ชินกับมันละ เคยชินกับมันและรู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร แต่ก็ต้องพูดเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะเผลอเผลอแล้วจะติด นะคะ <laughs> นะ สุขภาพเดือนนี้ผ่านนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์พบเจอคู่ แต่ขอให้คุณใช้เวลาหน่อยนะคะ อย่ารีบเร่งเพราะมีเกณฑ์เป็นรักซ้อนมีไพ่รักซ้อนขึ้นมา2ใบค่ะประกบตัวคุณ1ใบ เป็นตัวสรุป1ใบ นะคะ ให้ใช้เวลาพูดคุยไปเรื่อยๆค่ะคบไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งตกลงปลงใจ อย่าเพิ่งมีอะไรกัน นะ เอามันให้แน่สืบมันให้ชัดเลยดีกว่า เป็นต้น นะคะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติอยู่ยังรักกันดีอยู่นะคะเพราะว่าการเงินมันดีเศรษฐกิจภายในครอบครัวก็ยังดีตามแต่คุณอย่าเผลอนะ ตัวคุณอย่าเผลอไปมีซ้อน นะคะอันนี้ดูรวมทุกเพศทุกวัยเลยนะคะที่มีความรัก ไม่ว่าจะเป็นเพศที่3ก็ตาม พอไพ่9ถ้วยขึ้นมาอย่างนี้ก็จะมีเรื่องของเพศที่3มาด้วย เนาะ คือ อย่าวอกแวก โอเคเราต้องพบปะพูดจากับผู้คนมากหน้าหลายตาก็จริงอยู่ เรามีคู่อยู่แล้วอะคู่คุณก็ดีอยู่แล้วด้วยอย่าวอกแวกเลยดีกว่า คิดถึงลูกที่บ้านเขาไว้ นะคะ <laughs> คิดถึงพ่อแม่ที่บ้านด้วย คิดถึงคนรอบข้างเรามันเยอะๆอะ อะไรมันก็ดีหมดรักกันดีหมด พอจะมาอยู่กินด้วยกันปุ๊บมันอยู่ไม่ได้เพราะมีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีเพื่อนมีอะไรไม่รู้เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย นะคะ หลายคู่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะอย่างเงี้ยเพราะเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณถ้าได้อยู่ด้วยกันแล้วได้รักกันแล้วก็ขอให้รักษาน้ำใจกันเอาไว้ นะคะ อ่ะต่อไปเรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้เรื่องที่จะเตือนคุณในไพ่นี้ ไม่มีอะไรให้ติเลยค่ะ ดีหมดอย่างที่บอกเอาไว้คือเรื่องของมือที่3นี่คือเรื่องที่จะติเพราะว่ามันขึ้นมา2ใบเลย ประกบตัวคุณด้วยเป็นตัวสรุปด้วย คนมีคู่ไม่ต้องลังเลใจคุณมีคู่อยู่แล้วคุณก็เลือกแฟนคุณไป คนนั้นคุณไม่ต้องเลือก นะคะส่วน คนที่ยังโสดอยู่แล้วก็ ปิ๊งปังสเปคเลยคนนี้ นะคะพบเจอกันครั้งแรกปุ๊บปิ๊งเลย ให้คบกันนานๆเพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นรักซ้อนนั่นแหละ แต่ถ้าอย่างกรณีเป็นเพศที่3เป็นทอมเป็นดี้เป็นเกย์กัน ก็ต้องดูเหมือนกัน เพราะเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่ก็ได้ นะคะ ให้ เคลียร์ไปก่อนอะไรเงี้ยคุยไปก่อนเฉยๆก็ได้ถ้าหากว่าเขาคิดจะจริงจังกับเราก็ต้องเคลียร์ ให้จบ นะคะเคลียร์ให้จบ ไม่งั้นเราไม่ต้องเริ่มเลยมันมีปัญหา นะคะตามนี้มันมีปัญหาอยู่ นะ เรื่องอื่นล่ะอะไรไม่มี มีอะไรอีก <laughs> ไม่มีอะไรให้ติจริงๆนะดีจริงๆค่ะ เรื่องงานมันก็ปกติดีการเงินมันก็โอเคมากับงานที่ทำอ่ะแล้วมันได้เยอะด้วย ค่อนข้างพึงพอใจในเดือนนี้ ชาวราศีธนูนะคะ อาจจะมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่เข้ามาจุกจิกจุกจิกด้วยนะ เรื่องอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่ง เรื่องการขับรถไปทำงาน นะคะรักษากฎจราจรด้วยนะคะแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับในที่ทำงานที่เพิ่มเติมขึ้นมาแหละต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว ก็ทำตามค่ะ นะคะ เพราะเราอยู่ในคนหมู่มากไงคะไม่มีแค่เราคนเดียวไง นะถ้าคนที่เขาทำงานส่วนตัวนะสบายไป นะคะ อ่ะ ไม่มีอะไรละ <laughs> หมดละ นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ